แม่เร็วๆดิแม่
น้าจักรยานหนูอยู่ไหน ระวังนะมา ดีไซน์วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ดีไซน์เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน โอเค ธันวาป้าเล่นสนามเด็กเล่นกัน
เฮ้ยโยกโยก
อะไรแม่
แม่ว่าโอ้ยดูดิ มีแต่คนรวยๆมาเล่นที่สนามเนี่ย เฮ้ยโยก
แม่
โยก
อะไร
จักรยานใหม่กิ๊กเลย เห็นไหม
โอ้แม่ตัว limited ด้วยนั่นน่ะ
อุ้ย โยก เฮ้ยจัดการ
แม่ดูต้นทางเดี๋ยวผมไปเอาเอง
เออแม่ดูต้นทางก็ได้ เร็ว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  ยกเร็ว ยกเอาคันนั้นแหละเร็วๆสิ เร็วเดี๋ยวคนมาเห็นเนี่ยเอ๊ะช้าๆจริงเลย
เฮ้ย ผู้ชายคนนั้นมันจะไปเอาจักรยานน่ะ ไม่ได้ละ ป้านี้น่าสงสัยต้องไปแอบดูก่อน แอบอยู่นี่วะ ไปไหนดีวะ
เออเอาคันนั้นแหละคันนั้นแหละ
มาแล้วแม่อีเหลืออีกคันหนึ่งอ่ะ
สุดยอด ไปเอามาเลยเดี๋ยวคันนี้แม่ดูเองไปเอาคันนั้นมา
เอาแม่ไปเหรอ
โอ้ยยกไปแหละเร็ว เร็วนะเร็วนะ
เฮ้ยมาขโมยจริงๆด้วยอะ น้องน้องขโมยมาขโมยจักรยานไปแล้วน้อง
แม่เร็วๆดิแม่
โอ๊ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จักรยานหนู
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นใครเนี่ยมาขโมยจักรยานในหมู่บ้านเนี่ย
มันได้ขโมยไปแล้ว
โอ๊ย ป้า โอ๊ยอะไรเนี่ย
จักรยานหนู
อะไรของป้าเนี่ยโอ๊ย น้องเก็บจักรยานกลับบ้านดีๆนะมาสนามเด็กเล่นอะล็อกจักรยานด้วย
ขอบคุณมากนะคะพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปหนูจะล็อกจักรยานดีๆค่ะ
มันจะไม่หายจากหนูไปค่ะ
จักรยานหนูอยู่ไหน จักรยานหนูอยู่ไหน อ้าวลืมจักรยานธันวาไปดีไซน์เดี๋ยวเราพาน้องไปเอาจักรยานกันไปไปกัน ไปกัน เพื่อนๆคะเวลาไปเล่นที่ไหนอย่าลืมล็อกจักรยานดีๆนะคะ
สมัยนี้โจรอยู่ทั่วไปค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ยก ระวัง เดี๋ยวมาฟันคนร้าย เดี๋ยวมาฟันคนร้าย หนึ่งสองสาม
จักรยานหนูอยู่ไหน